ขูดบักพร้าวเฮ็ดของหวานพี่น้อง เฮ็ดหวานบักแตงไทย แตงไทย แนวขูดบักพร้าวนี่เพิ่นก็เอิ้นกระต่ายพี่น้อง นี่กระต่ายขูดบักพร้าว พอละ พอละ มาคั่นมาใส่บัดนี้ เอาออก น้ำมา <coughs> นี่บักแตงเฮาพี่น้อง น้องดาก็เอาน้ำตาลใส่แล้วล่ะ ขออนุญาตใส่มือคั่นเด้อพี่น้อง ใส่น้ำกะทิสดๆ เลยพี่น้อง บ่ต้องอันนั้น บ่ต้องออดอก คั่นแล้วก็ใส่สดๆ โลด เนี่ย วิธีคั่นเอาน้ำกะทิบักพร้าวพี่น้อง คั่นบีบออกให้มันออก ให้มันแตก กะทิแตก เอาข้นๆ เลยเนาะพี่น้อง บีบเอาแตกๆ เลย ใส่เกลือจักหน่อยพี่น้อง ค่อยแซ่บ ของหวาน พอละ เห็นบ่ เห็น
ว่าตามรอยนะอย่าพี่บนว่าตามรอยนะ โอเค ต้องขอปากกา ไม่ ใช้ดินสอเอา อันนี้ไม่เห็นแหลม หรือว่า ที่เราตามไม่เป็นเพราะมัน อยากมันเยอะเกินไปไอ้มัน
น้ำตาลเราใส่ไว้ได้แล้วเราก็มาใส่น้ำกะทิรสพี่น้อง
เริ่มจะวาดไปแล้ว อันนี้ทำน้ำหกใส่หรอใช่
พอแล้ว
โอเคเสร็จแล้ว ที่ตรงไหน เอาเงินสี รอยสองรอย
บีบใส่รสพี่น้องไปเอาถ้วยมาไป ถ้วยกับช้อนมา
ได้อีกอันนึง
ว่ามันเอาอันนี้
ที่จอหมอนี่ทำมาจากอะไร
ใส่น้ำตาลลงไปพี่น้อง
มันก็เหมือนกันเอ๊ะนกอะไรวะ นกม้าน้ำใช่นกเพราะหางมันเหมือนม้าน้ำใช่
เสร็จโอ้
ว่าเสร็จแล้วไม่ต้องว่าไปสัก ตัวอะไรวะเนี่ย
คนให้เข้ากัน
วันออกจาก จมูก
แซ่บแท้พี่น้อง มาเด้อพี่น้องสุกูสุคนมากิน
รู้ว่าตาม
หวานแตงไทยค่ะพี่น้อง
รู้ว่าตามน้องรู้ รู้ว่าตามน้องนี่ไง เห็นไหม
แซ่บ
ร้อย
แซ่บแล้ว
เห็นไหมลูก เห็น ลูกเห็นมันได้วาดอะไร ได้วาดบันได บันไดเหรอ โอ้ดาบก็ง่าย
หวานแตงไทยเด้อพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งหอม
แสงสว่าง
หอมหอมแซ่บแซ่บ
อ๋อเห็นละ กินเร็วจังวะ
เอามากินของหวานกันเด็กๆ
ไปลูกหน้าต่อไปไม่รู้ว่าอันนี้เสร็จ ของเราให้เสร็จก่อน มันจะทำได้ ปากศีรษะ นี่มันก็วาดของตัวเองสิ วาดเสร็จแล้วไง อ๋อยังไม่เสร็จ เราต้องทำเป็นสัตว์ประหลาดเหมือนโลกเราต้องทำสัตว์ประหลาด
คุณนะหน้าตาเป็นแซ่บอยู่เด้อพี่น้องมา
ต้องทำสัตว์ประหลาดปลาฉลามอินทรี เราต้องทำศีรษะปลาฉลามอินทรี
เอาน้องดากินดู กินให้พี่น้องเบิ่งดู เอาน้ำอีกบ่
ก็เป็นศีรษะปลาฉลาม
กล่องมันเงียงไปจะทิบ
แล้วพี่มันเป็นสัตว์ประหลาดตัวอะไร
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ปีศาจอ้าปาก
ของหวานนะพี่น้อง
หวานแตงไทย แซ่บบ่
แซ่บพี่น้อง ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง
มันจะทำขามัน ขามันก็เหมือนคน แต่มันมีสี่ขา
จะแซ่บจะแซ่บพี่น้อง
เรื่องไหนคุณแม่
ปะกรเหรอ
แซ่บบ่
แซ่บหอม
ต้นว่าปะกรเหรอ
พี่น้อง
ต้องทำเป็น ปีศาจอินทรีปลาฉลาม
แซ่บหอมพี่น้อง อ่ะลาพี่น้องก่อน
จ้าฝากกดติดตามช่องน้องดาได้ด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะจ้ากดกระดิ่งจ้าขอบคุณจ้า บ๊ายบาย
หอมหวานแซ่บ <laughs>